สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้สายรุ้งก็มายืนอยู่หน้าฟาร์มเห็ดฟาร์มที่สองนะคะ ซึ่งเป็น ep ที่สองนะคะ ต่อจาก ep แรกนะคะ ทุกคน ฟาร์มนี้จะเป็นฟาร์มเห็ดที่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ เอ่อเป็นก้อนเห็ดที่ไม่เก่าเท่ากับฟาร์มแรกนะคะ ทุกคนที่พาไปดูเมื่อกี้มานะคะ ทุกคน ฟาร์มนี้จะเป็นฟาร์มเห็ดค่อนข้างจะใหม่กว่านะคะ ทุกคน เดี๋ยวเขาไปดูกันว่าเห็ดใหม่กับเห็ดเก่ามันต่างกันอย่างไรนะคะ ทุกคน เนี่ยได้ตะกร้าใบนี้นะคะ มาเก็บเห็ดสำหรับฟาร์มนี้นะคะ ทุกคนโอเคเข้าไปดูกันเลย โอเคนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ สายรุ้งก็จะพาทุกคนเข้าไปดูกันเลย ข้างในเป็นอย่างไรบ้าง ว้าว ใหญ่โตมากเลยค่ะ ฟาร์มนี้แตกต่างจากฟาร์มที่แล้วนะคะ ก็จะมีอยู่สอง shelf นะคะ ทุกคนที่สายรุ้งพาเข้ามานี่ก็คือ shelf แรกนะคะฝั่งนี้เป็นก้อนเห็ดเก่าเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน ก้อนเห็ดเก่าอ่าอายุก็จะประมาณกับ ep แรกนะคะ ทุกคน ep ที่หนึ่งนั่นเอง เพราะว่าก้อนเห็ดแถวนี้นะคะ ทุกคนจะหลงเหลือมาจากฟาร์มที่แล้วนะคะ ก็ได้เอามาขนมาใส่ฟาร์มใหม่นะคะ ทุกคน ส่วนฝั่งนี้เป็นก้อนเห็ดใหม่นะคะ ทุกคนจะสังเกตได้ว่ามันจะไม่สีดำเท่ากับฝั่งนี้นะคะ ทุกคนโอเคอย่างไรก็เราก็มาเริ่มเก็บเห็ดกันเลย เริ่มเก็บกันเลยค่ะ ตะกร้านะคะ สายรุ้งก็จะวางไว้แบบนี้นะคะ ก็วางไว้บนก้อนที่ไม่มีดอกเห็ดนะคะ ทุกคน ถ้ามีดอกเห็ดจะไปทับดอกเห็ดเอานะคะ ทุกคนเนี่ยก็เริ่มเก็บกันไปเลย ก้อนเห็ดใหม่ก็จะออกสีขาวๆนะคะ ทุกคน ขาวๆสวยๆนะคะ เนี่ย เอาวางไว้ด้านบนเลยนะคะ ทุกคนจะได้สะดวก เก็บไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเนี่ยก้อนเห็ดใหม่เขาก็จะออกมาทีหน่อยนะคะ ออกมาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนออกมาทุกวันนะคะ เนี่ย ออกมาทุกวันให้เราเก็บทุกวันนะคะ ทุกคน อันนี้บิ๊กมากเลยค่ะ ไซส์บิ๊กเก็บทุกวันนะคะ เก็บทุกวันวันละสามสี่รอบนะคะ ทุกคนก้อนเห็ดใหม่เนี่ย ขยันเก็บหน่อยนะคะพวกนี้จะไม่โตเท่าไหร่เนาะ อ่า ถ้ามีดอกโตนะคะ ทุกคน ถ้าดอกโตใหญ่ๆ ใหญ่ ใหญ่มากๆแบบนี้เราก็ต้อง อันนี้เล็กนะคะ เราก็ต้องเก็บดอกเล็กผสมไปด้วยนะคะ ทุกคน เวลาเราไปแพ็คใส่ถุงให้ลูกค้าแบบนี้ มันจะได้ กลมกลืนนะคะ ทุกคน ยาวไปนู่นเลยค่ะทุกคนก็เก็บกันยาวๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ นี่ดำนะคะ ลูกค้าชอบนะคะ สีดำแบบเนี้ย เก็บแป๊บเดียวจะเต็มตะกร้าแล้วนะคะทุกคน สายรุ้งว่าสายรุ้งเอาตะกร้าเล็กไปนะคะมาเนี่ย ว้าว ช่อนี้บิ๊กแล้วก็ดอกหนามากเลยค่ะทุกคน ใหญ่หนา เวลาไปทำอาหารนี้หวานมากเลยนะเนี่ย อร่อยมากค่ะทุกคน เล็กๆนี้สายรุ้งจะผ่านไปเลยนะคะ ทุกคนก็จะไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูเท่าไหร่นะคะ สายรุ้งจะขอผ่านไปหาเก็บเฉพาะ ช่อใหญ่ๆนะคะ เนี่ยบิ๊กมากเลย เนี่ยเล็กๆก็เยอะนะคะ ทุกคนสายรุ้งก็จะ ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าวันนี้สายรุ้งมาเก็บเห็ดให้ทุกคนดู สวยมาก ดำสวยมากค่ะทุกคน อันนี้ก้อนเห็ดเก่าค่ะทุกคนอายุเท่าๆกันกับฟาร์มเมื่อกี้นะคะ แปดถึงสิบเดือนนะคะ ทุกคนเนี่ย ก็จะมีก้อนเห็ด เก่าแปดสิบ แปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองนะคะ จะรวมๆกันอยู่นะคะ ทุกคน เนี่ย ก็มีดอกให้เก็บอยู่นะคะ เนี่ยก้อนเห็ดเก่าทั้งนั้นเลย เวลาเก็บแล้วก็โยกซ้ายโยกขวาแล้วก็ดึงได้เลยนะคะ โอเค ทุกคนตอนนี้มันก็เต็มตะกร้าไปแล้วนะคะ ทุกคน สงสัยสายรุ้งต้องไปเอาตะกร้ามาเพิ่มแล้วแหละ ขออนุญาตไปเอาตะกร้ามาแป๊บหนึ่งนะคะ คนเมื่อกี้ก็เต็มไปแล้วหนึ่งตะกร้านะคะ เดี๋ยวสายรุ้งก็จะมาพาทุกคนมาเก็บต่อกันเลย อันนี้ก็เข้ามาในเซลล์ที่สองแล้วนะคะ ทุกคน ก็มาเก็บเห็ดต่อกันเลยค่ะ อันนี้ยังเล็กอยู่นะคะ ยังเล็กอยู่นะคะ สายรุ้งก็ยังไม่เก็บนะคะ ทุกคน วิธีเก็บก็เอามือไปจับที่ขาเห็ดนะคะ ทุกคน แล้วก็ดึงเลยค่ะ อันนี้ก้อนเห็ดเก่ามากๆแล้วนะคะ เนี่ยฝั่งนี้เนี่ยค่ะทุกคน มีทั้งใหม่ทั้งเก่านะคะ ฝั่งนี้จะมืดหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่า โรงนี้นะคะจะมีทั้งสแลมนะคะ แล้วก็เป็นผ้ายางนะคะ รอบล้อมอยู่ด้านนอกนะคะ ทุกคน ก็จะมามุมนี้ก็จะมืดผิดปกติหน่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าฝั่งนี้แสงแดดเข้าได้นะคะ ทุกคน ก็ต้องทำแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้แสงแดดส่องเข้ามาในฟาร์มเห็ดของเรานะคะ ดอกเล็กก็เยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนเนี่ย รุ่นต่อไปนะคะ รุ่นต่อไปนะคะ ทุกคน สามารถเก็บได้ทั้งวันนะคะ วันละหลายรอบเลยค่ะอันนี้เก็บได้หมดเลยค่ะ โตหมดแล้วนะคะ ช่อใหญ่มากๆ ช่อใหญ่ช่อหนานะคะ ทุกคน ไม่ใช่เห็ดหน้าแรกนะคะ หลายเดือนแล้วนะคะ เห็ดเนี่ย เอ่อ เห็ดจะสวยไม่สวยนะคะ จะเก็บได้นานไม่นานขึ้นอยู่ที่คนทำก้อนเห็ดนะคะ ทุกคน ทำก้อนเห็ดอย่างไรนะคะ สารอาหารใส่กี่อย่างนะคะ แล้วก็จะส่งผลให้เห็ดของเราเก็บได้นานหลายเดือนนะคะ ทุกคน อันนี้สายรุ้งทำก้อนเห็ดเองนะคะ ก็จะเก็บได้ทนหน่อยนะคะ บางคนใส่สารอาหารน้อยนะคะ สี่เดือนก็เริ่มจะไม่มีเห็ดแล้ว ดอกเล็กเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน มองเห็นกันไหมคะ โอเคนะคะ ทุกคนตอนนี้สายรุ้งก็เก็บเห็ดเสร็จแล้วนะสำหรับฟาร์มใหญ่นะคะ ทุกคน ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ได้สองตะกร้าใหญ่นะคะ อันนี้คือเก็บแต่ละครั้งนะคะ ทุกคน ก็จะได้ครั้งละ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่า เห็ดมันก็หลายเดือนแล้วเนาะ โอเค ทุกคนสรุปก็คือ ฟาร์มใหญ่นะคะ สายรุ้งก็เก็บเห็ดได้สองตะกร้าใหญ่ๆนะคะ ทุกคน แล้วก็จะนำไปแพ็คนะคะ ทุกคนแล้วก็ส่งลูกค้าต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องสายรุ้งด้วยนะคะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ทุกคน เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ